นึกถึงวันแรก ๆ ที่มาที่นี่นะครับลุงธรรศไม่มีเงินเลยนะครับ มีมือถือเครื่องเดียว แล้วก็มาเดินถ่ายรูปต่างๆ ทิ้งความรู้สึกแย่ๆ ที่เราถูกเลิกจ้าง ทิ้งความรู้สึกแย่ๆ ที่เราเป็นคนพิการ แล้วถูกใครหลาย ๆ คนเนี่ยดูถูกดูหมิ่นกองมันลงมา แล้วก็เงยหน้าขึ้น เริ่มต้นใหม่ อย่างน้อยเราก็โชคดีที่ค่าแรงเราสามารถแลกก๋วยจั๊บได้หนึ่งชาม อร่อยด้วยนะ ชามละ ห้าสิบ บาท วันนี้ลุงธรรศหิ้วของเยอะมาก มีความรู้สึกว่าไหวไหมวะ <laughs> แต่อีกใจหนึ่งก็รู้สึกปลื้มปริ่มนะ เพราะว่ากว่าเราจะมีวันที่เราได้หิ้วของหนักขนาดนี้ มันใช้เวลาพอสมควร ใช้กำลังใจสนับสนุนกำลังกายให้ขับเคลื่อนมาถึงที่นี่ จากวันที่ลุงธรรศไม่มีเงินลงทุนเลยเนี่ย มาถึงวันนี้นะครับลุงธรรศสามารถซื้อของได้วันละ สามพัน ถ้าวันนี้ใครมีความรู้สึกว่าตัวเองไม่เหลืออะไรเลย แล้วบังเอิญได้ชมคลิปนี้ คุณคิดว่าคุณยังเหลืออะไรอีกไหม?